สวัสดีครับ เจอกับต้อมเบ็คแฮมนะครับ วันนี้ อยู่ในสวนทุเรียนของพี่ทวยนะครับ ก็วันนี้เรามาฟื้นฟูดินไป2รอบ แล้วก็ติดตามวันนี้รอบที่3ครับ วันนี้ก็จะมาเจอกับเจ้าของสวนด้วยครับ ก็มาเจอกับพี่ทวยครับ วันนี้พี่ทวยเขาบอกว่าพูดกลางไม่ถนัด ก็แหลงใต้กันก่อนนะครับ วันนี้ครับ <laughs> พี่ทวยวันแรกที่เราเจอแบบนี้มั้งครับเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อเอาตอนเจอก็มันเจอน้องก็ตอนนั้นก็ อาการทุเรียนก็สาหัสกันในที่บ้านนะ
สาหัสไม่มีราฟ้อย
<laughs> ครับครับนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ราไม่เดิน เมื่อก่อนใบเสียหายหมาเลยใช่ไหมครับ
ครับเสียหายหมา
ตอนนี้เริ่มกลับมาประมาณสัก 70% แล้วนะ
ครับเนี่ยกลับมาจะมีใบบ้างแล้ว
นั่นก็ คือตอนนั้นผมมาผมก็ไม่เห็นดอกเรียนนะครับ วันนี้
ใช่ใช่
พอมาในสวนพี่ทวยเห็นเรียนประมาณเกือบ10 ต้นใช่ไหม
ครับครับได้
แต่ว่าติดเป็นโหล
เป็นโหลแล้วเนี้ย
เป็นโหลนั่นก็หยอดกับดอบ้านพรมกับ ออกมาพอดีไหม
พอดีกันเลย
พอดี นั่งตอนนี้ก็ว่า10 ต้นเนี้ยถ้าว่าเฉลี่ยแล้วต้นนึง80 โหลถึง100 โหลก็พอได้เป็นทุนมามุ่นแล้วพี่ทวยใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่พอได้ทำทุนต่อแล้ว
นี่ก็ ถือว่าราฟ้อยเริ่มกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีการ ฉีดซ้ำนั่นก็ทางบนอาจจะให้สังกะสีกับแคลเซียมโบรอนบำรุงโหลไปกัน
ครับ นั่นแหละของโกงควบผูแบบนั้นเลยก็
แล้วตอนแรกเป็นไงเป็นมัดความว่างเมื่อที่ไหนก็เหนื่อยไหมแต่แรกรู้สึกว่าท้อๆนะ
พอเสียกำลังใจนิดๆกัน
เสียนะเพราะว่านึ่งผมมาเจอพี่ทวยวันครั้งแรกก็คือว่า
<laughs> เออ
เราก็หาวิธีแก้อยู่
ใช่
แต่ว่าพอดีผมเห็นเลยผมรู้สึกว่าผมจะแก้ปัญหานี้ผมแก้ได้ผมก็เลยเข้าไปหาพี่ทวยเพื่อจะปรึกษาว่าจะแก้ปัญหาเรื่องดินยังไงมั่งนะครับ
เออ ครับครับ
วันนี้ก็ ใบกำลังยังไม่เข้มทีเนาะแต่ว่าเพลาดเลยเดินเที่ยวในสวนแป๊บหนึ่งไป
ยัง ครับ
ได้พี่ทวยนำหน้าเลยครับผม ก็ดูว่า จะตายก็ฟื้นขึ้นมาได้นะครับสวนทุเรียนสวนนี้นะครับ ก็ หลายต้นกำลังสวยงามนะครับ ตอนนี้กำลังใบไม่ใบราฟ้อยเสื้อยังไม่เต็มทีนะครับพี่ถ้วยอย่างนี้นะครับ
ใช่เนี่ยมันก็พอขึ้นปืนฟูขึ้นมาได้กันเนี่ยนี่ผมมันเพิ่ง
ก็ถ้าว่าต้นนี้คือราฟ้อยเขาดีอยู่แล้วนะ
ครับ
อันนี้ให้ดูราฟ้อยก็ดีอยู่แล้วก็คืออยู่ประมาณนี้นะครับ
นั่นตอนนี้มันไม่ได้เสียหายแล้วอย่างนี้
เรื่องนี่เรียกเป็นคอดิน
อืม
ก่อนหน้านี้ใช้ตัวเคมีพี่ถ้วยใช้ตัวไหนบ้างครับ
เพราะมาแค่ว่าชาจริงๆนะแค่ว่าเคมีนี่จะยุดมาเป็นปีแล้วกันแหละบ่เรียน
แต่ว่าแค่รักษานะรักษาคนนะใช้พวกไอ้
เนี่ยพวกไอ้เมธาพวกไอ้พวกที่ทิวพวกนี้ถ่าย
เมทา แต่ว่าก็คือว่านี่เพราะว่าเรามาใช้ชีดดินนั่นรู้สึกว่าแผลนี่มันจะแต่นั่นก็คือสร้างถอนน้ำเลี้ยงไหม
อ่า ใช่
ตอนนี้คือสองร้านนะ
ของร้านเนี่ย
นี่เป็นเรียนแบบนี้พี่ตัวนี่เป็นเรียนบ้านด้วยไหม
นี่ไอ้ต้นนี้มันเหรียญบ้านนะเนี่ยแต่ต้นนี้อีต้นมันเหรียญพัน
เดี๋ยวพี่ถวยลองชี้ผมดูว่าตอนนี้เรียนบ้าน
ตอนนี้เหรียญพันนี่
เหรียญบ้านก็เป็นได้ไหมขอดินเนี่ย
เป็น นี่ บางคนไม่เคยเจอ <laughs> นี่ไม่เคยเจอนี่ แต่ว่ามันเป็นเรื่องลักษณะมันก็แผลอยู่กันเนี่ยนะแต่ว่าไม่ใช่ได้เป็นจานไหนนะเอาว่าจานหนอมันนี่
นี่คือการถูการว่าน้ำมันเขาเรียกว่าอาน้ำด้วยอาน้ำส่วนหนึ่งแล้วก
แต่ว่า ประธานหัวเด็กจะคูดน้ำจะเป็นสีดำๆเหมือนนั้น
็
มันดำจานหนอนะบอกคุกสีดำอ๋อหมดทีหลังมานี่โอ้มีทาข้าวมันลุบๆให้น้อยๆแต่ว่าระบบยาเนี่ยต้องมาอีกที
แล้วทีนี้ว่าเรามาฟื้นฟูราฟอย ราฟอยเสียหายไปเลยถ้าว่าตรงนั้นเสียคือราฟอยจะเสียมันเลยครับเมื่อวันที่วานะครับ ที่กลับมาได้นะครับก็
แต่รับแล้วเนี่ยมันมาแต่นั่นนะออยอดไม่ทำเรื่อยขึ้นมา
นี่ก็โดยรวมนะครับก็ดูในส่วนนะครับ ถือว่า หายใจ สาโล่งให้พี่ทวยเนาะ
สายนี่มันก็ได้กำลังใจขึ้น เมื่อก่อนนี่คิดว่าน่าจะ ยอมแล้วกันเลยบทรักษามันก็เยอะหลายทีแล้วกันแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้น
นี่มาเจอซอยพลัดมาเจอเอฟซานะ
นี่ ได้ ปรับปรุงขึ้นมาได้
นี่ก็ถือว่าเราทิ้งใบเก่าได้ใบใหม่มาเลยนะครับ ใบนี้ถือว่าใช้ได้ถ้าใบอย่างนี้ครับแสดงตอนนี้ราฟอยเริ่มกลับมาเต็มสมบูรณ์แล้วครับ
ใช่ใช่เนี่ยหลามันน่าจะ หาอาหารได้บางเนี่ย
นี่คือแต่ว่าแพร่เทราก็ให้ดีครับมีการแตะดีนะ
มันก็ได้แต่ดีขึ้นมาเป็นสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาไม่
โอเคครับเดี๋ยวไงเราไปที่บ้านกันต่อนะครับ ครับผมวันนี้ก็มานั่งกันที่บ้านแล้วนะครับก็เราเริ่มต้นที่เข้ามาเจอกันพี่ตัวชายผลิตภัณฑ์ก็คือตัว ซอยพัดเอฟซ่านะครับก็คือตัวนี้ที่พี่ตัวชายนะครับ ก็พี่ตัวชีพไปตอนนี้ชีพไปกี่รอบ
สอง
สองรอบนะครับนั่นก็เราก็ พอเรามารอบสองเนี่ยมีการเริ่มราฟอยเริ่มขยับ มีสัญญาณว่า เดี๋ยวจะมา
ใช่ใช่
พอเดี๋ยวจะมาวันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราน่าจะรอดแล้วแหละนะพอมารอบสองนี่พบตามมารอบสามนะ
ใช่ ครับ
รอบสามนั่นทีนี้ว่าเราใช้เอฟซ่าประมาณเยอะไหมเราใช้ร้อยนี่
ก็ 100
นั่นก็เราใช้สองพัด
ตัวนี้สอง
200นะครับต่อน้ำ200 ลิตรนะครับเป็นตัวชีดเยอะไหมชีดแบบนี้
200 ลิตร พอฉีด หัวฉีดอับไปแล้วเอ๋แล้วแก่โคนจะเด่นนิดๆแต่ช่วงหราจะเด่นแต่กลางกลางบางทีก็
อาบเลย
พื้นมันน้อยๆเห็นรา
แน่นหรา แน่นการชีดราด้วยนะครับก็คือ
ลาย ลายราเลย
ทำให้สร้างราฟอยไม่ก็คือมาในตอนแรกคือไม่มีราฟอยเลยนะ
เนี่ย
นั่นก็เหรียญนี้ เขาเรียกว่าใบก็คือเยอะอย่างยุบเป็นใบเก่าราซานิม ก็คือมันพลัดใบไม่ได้ถ้ามันพลัดใบโดยที่ว่าไม่มีราฟอยคือมันจะตายไง
ใช่นะ
ในที่ว่าพี่ทัวเห็นว่าใบพี่ทัวว่ามันต้นนี้มันตายพอมันพลัดใบนึงไม่มีราฟอยพอไม่มีราฟอยมันเลยตายเราต้องแคบสร้างราฟอยให้เขา
อืม
พอเราสร้างราฟอยเขาได้นั้นมันจะฟื้นไง นี่พี่ทัวพอใจไหมในการชี้แค่สองรอบไหม
ก็พอจะใช้ได้
และที่สำคัญคือ มันติด หรือว่านะติดดอกติดโหลมากัน ติดโหลมากันเป็น 10ต้น
เออมาเออมาเสียบเราไม่ได้หรือมาผมแหละต้นนั้นนะ
ตอนแรกมาไม่เห็นดอกแต่ว่าดอกช่วงนั้นก็น่าจะเป็นมะเขือพวง มะเขือ
ช่วงนั้น ช่วงนี้หนูต้มมาช่วงนั้นนี่ถ้าบัดได้เป็นดออยู่นั่นแหละเป็นเชือกพวงนั่นแน่นี่นี่อยู่พวงเล็กๆมันก็ได้นะ
แต่ว่า พวงเล็กๆนะครับ ยอดกับยอดมัน คือถ้าลบยอดมันทันกับดอก
ใช่
ช่วงบ้านพอดี
แล้วก็รอบที่หนูต้มมารอบช่วงนั้นเท่าน่าจะบ้านเลยแต่ห่างแย่เล็กๆตรงที่แต่จะไม่ก็ไม่ดูไม่ออก้ไหม
โอ แต่ว่าคือก่อนนั้นผมให้เอจีไป2 ลิตร
เออเอออันนั้นก็มาที่ช่วงนั้นนะ
คือฉีดเอจี
เออ
ฉีดเพราะว่าเอจีมันมีออกซินไง
เออเออ
ทำให้มันติดด้วยเพราะว่าช่วยทำให้ครัวนี่ขยับ ทำให้โหลติดนะครับนี่ก็คือผลสรุปการที่เราแก้ไขเรื่องดินนะครับวันนี้มาสวนพิทวยนะครับทำให้ เกิดประโยชน์ กับพืชคือพืชเหมือนฟื้นต้นไม้ฟื้นตัวนะครับ ในแปลงนี้ผมจะตามเลยขอพี่ทวยนี่ช่วยก่อนช่วยถึงไป10-90%ค่อยเลย ให้พี่ทวยแบบสบายใจก่อนว่า ใช้ผลิตภัณฑ์ MV เนี่ยแล้วมันฟื้นฟูจริงๆนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ทวยเคยรู้จักแอปซ่ามาก่อนใช่ไหม
รู้จักก่อนนั้นเอฟซ่าถ้าตัวนี้ตัว เนี้ย
รู้จักมาก่อนทีนี้ครับทีนี้ว่าก็เลยว่าพอผมข้ามมากับน้องไผ่ก็เลยมั่นใจขึ้นว่าเคยใช้แอปซ่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
แล้วMV มันมีแบบนี้ด้วยนะก็คือตอนแรกก็ไม่รู้นะครับก็
ไม่รู้ไม่รู้แต่ก่อนว่ามีอะไรกี่อย่างผลิตภัณฑ์เขา
แสดงว่าตอนนี้ MV ก็ตอบโจทย์เกษตรกรได้ 100% เลยนะ ว่าใช้ไปแล้วก็เห็นผลนั่นก็การที่พี่ทวยชิดในแต่ละรอบพี่ทวยว่ามันแพงไหม
ก็มาแพงไหมก็
นี่พอท้องตลาด
เยอะตอนนั้น เออใช่เราก็บอกได้สู้ได้
เพราะว่า นั่นก็ไอทางใบเนี่ยมันก็เอจีเนี่ย1 ลิตรก็เราใช้ได้จำนวนหลายหลายทั้งใช่ไหม
<laughs> ใช่
ทำให้พี่ทวยรู้สึกว่าไม่ต้องซื้อหลายหลายตัวมาร่วมกัน
เออใช่นั่น
ครับวันนี้สรุปแล้วก็คือว่าซอยพัดปลดล็อกเรื่องดินได้จริงๆ 100% นะครับแล้วก็ส่งเสริมให้จุลินทรีย์พื้นที่เนี่ยขยับตัวได้ดีวันนี้ผมกับพี่ทวยนะครับก็
ใช่
ขอลาไปก็เดี๋ยวมาเจอกันรอบหน้านะครับช่วงที่โหลเนี่ยกำลังจะโตโหลประมาณสักโคตรโคกมาเที่ยวแล้วนะครับ
เออ เออเจอไม่แล้ว
ครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดี